โอเคท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกอคลิปนะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ใครสนใจที่จะเข้าเพจ James ch TV ก็สามารถกดไปที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย ยังไม่พอท่านผู้ชม เรายังมี Discord ให้ท่านผู้ชมได้มาพูดคุยกันด้วยนะ ส่วนมากผมจะ on Discord บ่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ากันด้วยล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเงียบสงบแล้วมีคนออกกลุ่มบ่อยกันไป
Okay.
ก็สามารถเข้ามาดูได้แล้วมีระบบต่างๆให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันด้วย แม้ถึงคาสิโนก็มีนะคนดูก็สามารถมาเล่นคาสิโนกันได้นะผมมาเสียสล็อตไปประมาณหนึ่งพันเลยนะโคตรเท่เลย แจมยังไม่พอท่านผู้ชม และเราก็ยังมี TikTok ท่านผู้ชมใครสนใจก็สามารถกดติดตามกด follow และกดใจให้คลิปของผมได้เลยนะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถกดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย let's go
No fun and simple love.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมเจมส์ ซี เอส ที วีกันอีกเช่นเคยนั่นแหละทุกคนเราก็กลับมาใน อี พี ที่แล้วทุกคนที่ผมว่าจะพาทุกคนไปดูจุดอันใช่ปะที่ อ่าข้างหลังผมอะไอห้องน้ำอะทุกคนใช่ไหมใช่นั่นแหละแล้วเราจะพาทุกคนไปดูแล้วกัน ผมได้ยินว่ามันต้องมีสบู่ใช่ไหมต้องไปซื้อสบู่มาเดี๋ยวผมจะไปซื้อสบู่เพื่อทดสอบมาทุกคนนะเออเรามาซื้อสบู่เพื่อทดสอบกัน แต่ก่อนอื่นผมต้องไปดูก่อนว่ามันอะไรยังไงนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่า let's go มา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 โอเคเปิด เอฟ เจ็ด แป๊บปึ๊บผมว่านะเดี๋ยวเราไปซื้ออันนั้นที่ตลาดเลยผมได้ยินข่าวว่ามันอยู่ตลาดนะทุกคนนะไอตัวสบู่อะใช่ไหมคนในแก๊งผมสืบมาพูดซะเป็นยาเลยทุกคนจะไปดูกันทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีแต่คนมีตัวแรงว่ะโอ้ยเอา อาร์ สามห้าผมจะเอาประเทศนู้นมาลงที่นี่ได้ปะอัดลงทีวิ่งบูดบูดบูดเลยเดียวเนี่ยผมอยากได้มอดถนนเนี้ยทุกคน ประเทศผมเขาไม่ลงกันอะยังงอนมากเลยอะเนี่ยอยากได้อินมีถนนนี้มากเลยอะประเทศ Star City เขาไม่ลงให้ ถ้าสมมติ Star City มาดูคลิปนี้นะโปรดจำไว้ว่าพี่งอนอยู่เนื่องจากไม่ลงไม่ลง อี เอ็น บี ให้เนี่ยโคตรแซดเลยบางคนก็บ่นคอมกงคอมกากมาก็มีแต่เด็กน้อยบ่นคอมกระตุกโอ้เกียร์ซิ่งต่อทุกคนน้ำมันโอเคใช้ได้อยู่ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาคุม Demon King นะเขาเริ่มจนกันมากเลยเขาบ่นว่าอะไรวะไอ้ระบบไอ้ตรงนี้มันเริ่มอู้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 โทษครับโทษครับโทษครับ
พาเพื่อนผมไปส่งโรงพยาบาลหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โหเละขนาดนั้น
กดลงรถหน่อยดิ
ขับไปเลยขับไปเลย เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กดเรียกหมอมาเนี่ย ถ้ากดเรียกไปส่งไม่ได้นะเดี๋ยวหมอจะมา
โอเคโอเคครับ
คนมึงเรียบร้อยมึงโดนแล้วอย่างเงี้ย หมอเอามึงแน่ เห็นไหมหมอมาแล้วถ้าผมเอาไปด้วยนี่ผมโดนปรับเป็นแสนเลยนะทุกคน จะเอาตังค์ที่ไหนให้หมอเออ อ๋อแล้วก็ส่วนวิธีการโอนเงินทุกคนก็ไม่ต้องรอนะนะแบบรอแบบสิบนาทีหนึ่งครั้งทุกคนแต่ทุกคนสามารถกด ใช้แบบลากหนึ่งหมื่นนะบุคคลที่ไม่ใช้พรีเมียมทุกคนจะลากได้ทีครั้งละหนึ่งหมื่น แต่ว่าคนที่ใช้พรีเมียมไม่จำกัดทุกคนอือ อะไรจะเจ๋งขนาดนั้นวะทุกคน เราไปดูกันเลยดีกว่า เนี่ยไม่ได้วิ่งถนนเส้นนี้นานคิดถึงที่หมายเลย โอเคไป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  ถึงแล้วทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหมือนเดิมทุกคนเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยอ่ะ เหมือนเดิมเลยทุกคน ไม่ใช่เลยนะ แหลกเหมือนเดิม frame rate ตกอะ ตกอับไม่ค่อยเท่าไหร่ละแปด เดี๋ยวเราแลกเงินแดงเก็บไว้ทุกคน เอ๊ะรู้สึกเหมือนเยอะกว่าเดิมไหมทุกคน เนี่ยเนี่ยเราแลกเงินแดงเก็บไว้ เงินแดงเท่าไหร่หกนะทุกคน แลกเก็บไว้ดีกว่า เนี่ยห้าร้อยทุกคน ดีโคตรเท่ เย้เย้ skin ไม่โหลดดิเฮ้เอาเรื่อง เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ดิทุกคนเดี๋ยวเนาะข้าวไหลร้อยสิบสองไม่คุ้มทุกไม่คุ้ม ร้านขายอุปกรณ์อ่านี่ไงทุกคน สบู่ก้อนอะไรก้อนละร้อน ร้อยทุกคนโอเคจัดไป ซื้อไปคนได้ซื้อสบู่ เดี๋ยวผมซื้อไปอีกก้อนเลยดีกว่า อ่ะสองก้อนดีกว่า เป็นสามก้อนทุกคน ยังเหลืออะไรสามพันสอง พูดเหมือนกันหาง่ายทุกคนดูดิ โอ้ โอ้โหกระตุกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วทุกคนไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้โหเฟรมเฟรมเหลืออะไรเนี่ย เช็คเฟรมแบบ เหลือโอ้โหสามสิบเฟรมทุกคน เราพาไปดูกันเลยดีกว่า พุ่งมาเลยทุกคน หมอบไปเลยหมอบไปเลย โอเค ปึ๊บ อ๋อโอ้ยเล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 ยโอ้ไม่เป็นไรทุกคน ใครมาจอดรถทิ้งไว้อีกแล้ว อย่าให้เป็นแอดมินเซิร์ฟนี้รถทิ้งให้หมดเลย ฝันไปเหอะเกมไม่เลิกนะฝันไปเหอะ เออว่ะเฮ้ยทุกคนผมลืมดูเลยต้องหลอดเลือดเขียนชื่อตัวเองด้วยโอ้โห เฮ้ยพูดเท่เกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จำไว้ว่าที่นี่ไม่ใช่สตาร์ซิตี้จะขี่รถมั่วไม่ได้นะ โอ้โหซิ่งไงทุกคน อืม ยืนแอคอะไรวะนั่นตรงนั้นน่ะ โอ้โหโอ้โห แล้วก็กว่าทุกคน เฮ้ยพูดโถ โอเค โอ้ยทุกคนเมื่อกี้อะไรวะรถแรงแน่เลยตัวแรงแน่เลยทุกคน <coughs> เสียงเริ่มเปลี่ยน <coughs> โอเคโอเคเริ่มมาแล้ว จัดไป ซิงเกินตัวซิง ดีมันคิงไม่รู้นะว่าผมลงประเทศเนี่ย ปกติผมหาเงียบ ไม่ลงไม่ลงมันหรอกประเทศอ่ะ เฮ้ยโอ้โหพี่ใจเย็นพี่ รีบไปไหนวะนั่นอ่ะ สงสัยเออคันเร่งค้าง นี่เป็นไง อย่าให้จอดรถให้เกิน มาเราไปดูเลยทุกคน ขั้นแรกนะทุกคน เช็คเลย อันนี้คือวงอะไรเช็คเลย จุดซื้อ อ้าว What มีจุดซื้อสบู่ก็ไม่บอก เกิน แบบนี้ก็ไม่ไหวนะ มีก็ไม่บอก ตอนแรกเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนก่อนทุกคน เอ่อใช้เวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวินาที สี่ร้อยบาท โอ้โห นับกันอย่างเงี้ยทุกคน โอ้ โอ้โห สิ้นเปลืองเวลาชีวิตชิบหายเลย แบบเนี้ย ผมลงทุนทุกคนสี่ร้อยบาท เฮียเยอะนะทุกคนดีจีเวมันเยอะนะ ทำงานรอบนึงได้สามพันเองนะทุกคน สี่ร้อยบาทโอ้โห ไม่ลดให้ชาวแก๊งมากหรอครับ ผมนอนโรงพยาบาลสามร้อยห้าสิบบาทน่ะเออ เพิ่มเลือดตัวเองน่ะทุกคนดูแย่แม่งเลือดดูไม่เหลือเลยเนี่ย เฮ้ยพูดโถว่ะเดี๋ยวเราจะไปห้องน้ำทุกคนห้องน้ำหญิงไหมมีโดนแบนไหมเนี่ย ทุกคน <laughs> โอ้ยพูดโถ ช้ามาก ช้าเกิน หกสิบวิเองหนึ่งหนึ่งนาทีเองเนี่ย เดี๋ยวหน่อย เดี๋ยวหน่อยดิโอ้โหโคตรช้าทุกคน พูดท้อเลื่อนเฟซรอดีกว่าผมเนี้ย ไม่ไหวเลย อืม โอ้ยโทรศัพท์ค้างไม่เลื่อนมันแล้ว เออโทรอะ โห งั้นเราก็มาพูดถึงเรื่องประเทศดีเวกันดีกว่า คือดีเวเป็นประเทศที่ดีมากทุกคน แต่ว่ารู้สึกแก๊งคงบอกว่า เขาอะนะว่าทุกคน เขา เขาเพิ่มระบบนี้เข้ามา เอ้าหมาเห่าอีกแล้วชิบหายแล้ว อีกอีกแล้ว โอ้เกิน ใครมาทักอะไรมาเนี่ย แหม ส่งอาหารมาอวด ใจเย็น <coughs> ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลย นานจังวะโอ้ยอีกห้าวิทุกคน ห้าวิห้าวิ สู้ๆโอเคทุกคน <coughs> มองมุมล่างขวาทุกคนนั่นไงเต็มแล้วทุกคน ลิปปิ้งเต็มแหละ <laughs> ไม่กล้าทุกคน <coughs> อ๋อนี่เหรอทุกคน โอ้โห นี่เหรอครูแป๊บแป๊บแป๊บ test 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 เรียบร้อยไม่มีทุกคนอื้อไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> โอเค อือหือ <coughs> โย โย เอาโหมึงอาบน้ำ โคตรเท่ทุกคน นี่มันท่าอาบน้ำอะไรกัน โย โย โอ้โห ผมแซด อยากอายเกมมิ่ง เกินทุกคนดูดิ ดึกเกินดูดิ โห อะไรครับเนี่ย ไม่ไหวเลย ท่าเต้นเราดูดิพ่อหนุ่มเจมมิลเลอร์เรา เขาเขาสภาพดีทรงเข้มมาเนี่ยไปทรงอะไรทรง A แล้วมั้งทรงยาทรง B บีลง โอ้ดูดิทุกคน เกิน หกห้าหกสี่ อืมเรายาวๆทุกคนยาวไหมยาวไหม น่าจะมีเพลงเปิดทุกคนยาวไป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  อะไรประมาณนี้ทุกคน ฮัลโหลช้าจังวะ เกิน ขอโทษทีครับเจมิลเลอร์เขาเขาเลือดร้อนทุกคนเขาแบบ เขารีบอืม เขารีบมากตอนนี้เขารีบสุดไปเลยเขารีบแบบรีบโคตรๆอ่ะทุกคน รีบแบบรีบรีบเกินอ่ะ รีบแบบอดใจไม่ไหวแล้วทุกคน โอเคยี่สิบวิทุกคนยาวไปยาวไปยาวไป สุดเท่นะดูดิ อือดูพี่แก เก็บทรงไม่อยู่เลย เก็บทรงไม่อยู่เลยพี่ เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ โอเคทุกคนสี่วิละสามวิ สองวิหนึ่งวิ โอเค ก็งานงานไปทุกคนก็ ประมาณนี้ว่ะเออ เดี๋ยวนะทุกคนเมื่อกี้ อ๋อ skin เขาทุกคน โอเคแล้วไป ก็นึกว่าอะไร โอ้ ให้ตายเลย โอ้ย ลืมมาแล้วปุ่มอะไรไม่รู้ไหม J โอเค มา ขอถ่ายปิดปกคลิปเลยกัน โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันทุกคน บ๊ายบาย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.